นี่ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของ Jamie Holloway กันแล้วนะครับ ตอนแรกผมกะว่าจะเล่นให้ถึง 20 ซีซั่นนะ อายุ Holloway ก็จะแขวนสตั๊ดประมาณ 34-35 นะครับ ช่วงที่นักเตะทั่วไปเขาแขวนสตั๊ดกันนะ แต่ว่าผมเพิ่งมารู้ได้ไม่นานนะครับว่า Player Career Mode มันเล่นได้เพียงแค่ 15 ซีซั่นเท่านั้น ก็เลยทำให้ Jamie Holloway ก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งก็เหลือเกมทีมชาติอยู่ 2 แมตช์นี่แหละนะครับ ก็จะเหลือยูโรปี 2036 กับบอลโลกปี 2038 นะ ผมก็จะทำคลิปทีมชาติมาหลังบอลสโมสรอยู่แล้วนะครับก็นี่จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับของ Jamie Holloway ก่อนจะไปผันตัวเป็นโค้ชนะใน FC 26 เลยนะครับ มาเรามาลุยเกมบอลยูโรกันเลยดีกว่านะครับในปี 2036 ซึ่งปีนี้เราได้มาอยู่กรุ๊ปดีนะครับ ก็จะมีอังกฤษของเราแล้วก็สเปนแชมป์โลกปี 2030 มีฮังการีและก็สวีเดน ซึ่งเกมแรกในรอบแบ่งกลุ่มนะครับเราได้มาเจอกับทางสวีเดนก่อนเลยนะ Holloway ได้ลงมาเป็นตัวสำรองเหมือนทุกๆ ครั้งนะครับในรอบแบ่งกลุ่ม ตอนนี้อังกฤษยังนำอยู่ที่2-0 Holloway ลงมาก็จัดไปเลยนะครับ1ประตูกับอีก1แอสซิสต์เก็บ 3 แต้มมาได้จบไปที่4-0 เกมที่ 2 ได้มาเจอกับทางฮังการี Holloway ได้มาลงเป็นตัวสำรองเช่นเคยนะครับจบเกมไปที่4-0นะครับก่อน Holloway ลงมาอังกฤษนำอยู่ที่ 1-0 แล้ว Holloway ก็จัดไปอีก 3 ลูกนะครับจัดแฮตทริกไปเลยเกมนี้เก็บมาได้อีก 3 แต้ม เกมสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มนะครับเจอกับทางสเปนนั่นเองนะก็เป็นแชมป์โลกปี 2030 นะครับแล้วก็รองแชมป์โลกเมื่อปี 2034 นะซึ่งเกมนี้ Holloway ได้ลงมาเป็นตัวสำรองแทนจูดเบลลิงแฮมได้มาเล่นเป็นตำแหน่งกองกลางนะซึ่งอังกฤษโดนนำอยู่ที่1-0 Holloway ลงมาก็จัดไปเลย1แอสซิสต์ตามที่เสมอเป็น1-1สุดท้ายก็จบไปด้วยสกอร์นี้ อังกฤษในรอบแบ่งกลุ่มเก็บไปได้ทั้งหมด 7 แต้ม ได้เข้าสู่รอบ quarter final ซึ่งรอบนี้เราได้มาเจอกับทางโครเอเชีย ก็น่าจะยากพอควรเลยนะ มาเรามาลุยกันเลยดีกว่า เจอกับทางโครเอเชียในบอลยูโรรอบ quarter final เริ่มเกมมาในนาทีที่ 11 อังกฤษก็ได้จัดไปก่อนเลยนะ จ่ายไปจูดเบลลิงแฮมยิงไกล เอาเข้าเลยว่ะ 1-0 เลย Holloway จ่ายมาแล้วยิงเลยนะครับจูดผมก็ไม่คิดว่าเขาจะยิงนะ ได้ไป1แอสซิสต์ Jamie Holloway นำโครเอเชียไปก่อนที่1-0 นาทีที่ 25 Holloway ได้ 2 ไกล Holloway สกัดพลาดลองปั่นไกลเฉียดเสาไป และก่อนจะหมดเวลา Holloway ก็ได้มีโอกาสอีกครั้ง จูดยิง โอเค 2-0 ไปจาก Jamie Holloway ยาฮูก็ได้เป็นประตูทิ้งห่างก่อนจะหมดเวลาไป จากการแอสซิสต์จากจูดเบลลิงแฮมเพิ่งเริ่มครึ่งหลังมาก็เอาอีกแล้วนะครับ อังกฤษไม่รู้ไปฮึดมาจากไหนนะ จูดไป ตักมาแล้วจูด 3-0 ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งเนี่ย เริ่มมาครึ่งหลังก็เอาเลยนะครับ Holloway แอสซิสต์ให้จูดอีกแล้วนี่ครับตักมาแล้วเบียดดีมากเลยนะจูดบังดีมากนะครับกองหลังเขาแทบล้มอ่ะแล้วสัตว์ด้วยซ้ายเข้าไปเลย ได้ขึ้นนำมาเป็น3-0 และอังกฤษก็บุกเรื่อยๆ Holloway ฉลับแล้วเข้าไปอีกโอ้โหเกมนี้มันง่ายอะไรขนาดนี้วะเนี่ย 4-0 เข้าไปแล้วนะครับสุดท้ายก็ได้ประตูที่ 4 มาจาก Jamie Holloway และก็จบไปด้วยสกอร์นี้นะครับในแมตช์นี้ 4-0 คู่หูตัวรุกนะครับ Holloway กับจูดเบลลิงแฮมจัดไปคนละ 2 ลูกกับอีก2 แอสซิสต์นะสลับกันนะครับ Holloway แอสซิสต์ให้จูด2ลูกแล้วก็ยิงไป2จูดก็แอสซิสต์ให้เรา2ลูกก็ยิงไป2อีกเช่นกันและก็ได้มาเข้าสู่รอบ semi-final อังกฤษได้มาเจอกับทางอิตาลี Holloway ก็ได้ลงมาเป็นตัวจริงเช่นเคยนะครับขอสักแชมป์ละกันนะครับกับบอลทีมชาติเรายังไม่เคยได้สักแชมป์กับอังกฤษเลยนะไม่รู้ว่ายูโรปีนี้จะได้หรือเปล่านะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยกับอิตาลีกันก่อนเลยดีกว่าโอกาสแรกของอังกฤษก็มาในนาทีที่ 4 เลยนะครับ โคกไม่ได้ได้ไหมได้โอ้โหเข้าไปเลยว่าไมนู4นาทีแรกโขกเข้าไปเลยนะครับจากลูกเปิดมุมโยนเข้ามาโขกฉลับ Holloway ได้แอสซิสต์ไหมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วก็ไมนูโขกเข้าไปเลยนะครับย้อยๆไปเป็น1-0ให้กับทางอังกฤษขึ้นนำไปก่อน นาทีที่ 21 อิตาลีมีโอกาสบ้างอ้าวว่างโอเคเซฟและในนาทีที่ 27 Holloway ก็ได้มีโอกาสหลุดเดี่ยวมาหลุดเฉย Holloway หลุดมาก็ต้องเอาให้เข้าอยู่แล้วคมๆไปแต่ก็ขึ้นนำจนได้นะครับเป็น2-0ในครึ่งหลังก็ไม่ได้มีอะไรมากนะและก็จบเกมอังกฤษได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในบอลยูโรปีนี้ปีล่าสุดก็ได้เข้ามานะครับเจอกับทางฝรั่งเศสปีนั้นแพ้ไป 2-0 นะปีนี้ต้องเอาแชมป์มาให้ได้ซึ่งปีนี้เราก็ได้มาชิงกับฝรั่งเศสอีกแล้วนะครับต้องแก้แค้นแล้วแหละมาอย่างนี้ล่าสุดเราแพ้ไปรอบนี้ต้องชนะมาให้ได้ซึ่งนี่ก็จะเป็น line up ของอังกฤษนะในนัดชิงเจอกับทางฝรั่งเศสก็ตามนี้เลยนะครับเราไปลุยเกมกับทางฝรั่งเศสกันเลยดีกว่านะครับมาใครจะได้แชมป์ไปปีนี้เริ่มเกมมา2นาทีแรกฝรั่งเศสก็ได้มีโอกาสก่อนเลยนะครับเอาโดนก่อนไหมเนี่ยโอ้โห เกือบและอีกครั้งคืนมาอีกแล้วฝรั่งเศสแล้วดูเอว่างๆทำไมไม่มีใครประกบเลยลงส่องไกลเฉียดเสาไป และก็มาอีกครั้งฝรั่งเศสมาอีกละฝรั่งเศสเอาอีกละ เอาอีกแล้วและก็เอาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โหดีเซฟอีกมาไม่หยุดเลยนะ13นาทีแรกมีแต่โอกาสของฝรั่งเศสทั้งนั้นเลยนะครับมาในนาทีที่18ฝรั่งเศสก็เอาอีกแล้วนะครับมาอีกแล้วว่าฝรั่งเศสจะเอาให้ได้เรียบร้อยโดนจนได้โอ้โหฝรั่งเศสมาจังเลยว่าเกมนี้ได้บุกรัวๆเลยนะครับเราแทบไม่ได้ครองบอลเลยใน18นาทีแรกเนี่ยสุดท้ายฝรั่งเศสก็ขึ้นนำมาจนได้นะโอ้โหบุกมาขนาดนั้นมันก็ต้องนำบ้างแล้วแหละได้ไป1-0นะครับในนาทีที่20เป็นโอกาสแรกของอังกฤษบ้างนะครับ Holloway ได้ลองส่องไกลมาที่ Holloway ลองยิงไกลดูโอกาสแรกโอเคติดเซฟและก็ได้มาเป็นลูกเปิดมุมนะเปิดเข้ามา เฮ้ยไมนูโอเค 1-1 สวยงามโอ้ไมนูลูกเปิดมุมได้มา2ลูกนะในบอลยูโรปีนี้นะครับโยนเข้ามาแล้วก็เขาโขกเคลียร์มาแต่เข้าทางไมนูพอดีนะครับซัดเข้าไปเลยเป็น1-1จากโคบี้ไมนูสุดท้ายก็ตีเสมอจนได้นะครับอังกฤษก็เริ่มเอาบ้างแล้วในนาทีที่29อังกฤษมีโอกาสจบสกอร์มีชี้อยู่จูดเบลลิงแฮมแต่ว่าจ่ายยากอ้าวเขาสกัดพลาดแล้วข้างล่างว่างมัว หมอยิงติดเซฟในนาทีที่ 39 ฝรั่งเศสก็มีโอกาสขึ้นนำคามาวิงกาจ่ายมาดูเอจ่ายมาเฮ้ยเอาอีกแล้ว ไม่ล้ำใช่ไหมเนี่ยโอ้โห 2-1 ทำไมสู้กับฝรั่งเศสมันยากอย่างนี้วะเนี่ยและก็โดนไปนะครับ2-1สุดท้ายก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้เริ่มมาในครึ่งหลังเป็นโอกาสของฝรั่งเศสอีกแล้วดูเอ โอ้ยเกือบอะไรวะเนี่ยถ้าโดนนี่แทบจะหมดหวังละดียังไม่โดนในนาทีที่ 66 อังกฤษได้เกมสวนขึ้นมาตรงกลางมี เค เบลลิงแฮม ฮอลเวย์เฮึบเฮึบไปได้ไปได้ไปได้อยู่ตรงนี้3คนจ่ายมาให้จูดโอ้โหไม่ได้วะวิ่งมาตั้งไกล <laughs> และก็ได้โอกาสอีกครั้งในนาทีที่ 82 เอ้าสกัดพลาดมาที่จูดยิง โอ้โห ยังไม่ได้ ในนาทีที่ 86 อังกฤษได้มีโอกาสจากลูกเปิดมุมไมนูอยู่ไหนไมนูไปแล้วเหรอไมนูออกไปแล้วจูดโอ้โห <laughs> ไม่ได้เหรอวะเนี่ยจูดโอ้โห นิดเดียวแต่สุดท้ายก็ได้หมดเวลาไปนะครับจบไปที่2-1ฝรั่งเศสก็ได้คว้าแชมป์เป็นสมัยที่2ติดต่อกันนะครับโอ้แล้วเราก็เป็นรองแชมป์ติดต่อกันเลยอ่ะในบอลยูโรนะ2ครั้งแล้วนะครับแพ้ฝรั่งเศสเนี่ยสรุปแล้ว Holloway ก็ยังคงไม่ได้แชมป์อะไรกับอังกฤษสักแชมป์เลยนะครับตลอดอาชีพการค้าแข่งจะได้สักครั้งไหมเนี่ย Holloway มาลุยกันต่อในอีกหนึ่งถ้วยนะครับอันนี้ก็เป็นบอลโลกครั้งสุดท้ายของ Holloway แล้วนะ World Cup ปี 2038 ต้องคว้าให้ได้อะเหลือถ้วยสุดท้ายแล้วนะ Holloway มาลุยกับทีมชาติอังกฤษกันต่อซึ่งในปีนี้อังกฤษเราได้อยู่กรุ๊ป A ก็จะมีอังกฤษเรานั่นเองนะแล้วก็เนเธอร์แลนด์เวลส์แล้วก็นิวซีแลนด์ถือว่าไม่ได้หนักหนาอะไรในการเข้ารอบนะครับผมคิดว่าน่าจะได้เข้ารอบสบายๆซึ่งมาในเกมแรกนะครับเจอกับเวลส์ Holloway ได้ลงมาเป็นตัวสำรองเช่นเคยอังกฤษนำอยู่ที่2-0ลงมา Holloway ก็ได้จัดไป1ลูกนะครับจบไปด้วยสกอร์3-0สามารถเก็บ3แต้มไปได้เกมที่2เจอกับทางนิวซีแลนด์ก็นำอยู่ 2-0 อีกแล้วนะครับอังกฤษได้ลงมาเป็นตัวสำรองแทนวานเนรี่เช่นเดิมแต่รอบนี้จัดไป2ลูกกับอีก1แอสซิสต์เอาชนะนิวซีแลนด์ไปได้5-0เลยนะครับและก็มาในเกมสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่ม Holloway ได้เป็นตัวจริงนะในเกมนี้เจอกับทางเนเธอร์แลนด์ซึ่งเกมนี้ทำอะไรกันไม่ได้เลยนะครับจบไปที่สกอร์0-0ในรอบแบ่งกลุ่มเราก็เก็บมาได้ทั้งหมด7แต้มนะครับและเข้ามาสู่รอบ16ทีมสุดท้ายเจอกับทางสวีเดนดีหน่อยนะเจอกับสวีเดนนะครับไม่เหมือนปีล่าสุดเจอกับอาร์เจนตินาอันนั้นนี่หนักเลยรอบนี้มาเจอสวีเดนก่อนเลยนะครับก็หวังว่าจะได้เข้ารอบต่อไป Holloway ก็ได้ลงมาเป็นตัวจริงเกมนี้ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับเริ่มเกมมาในนาทีที่17สวีเดนได้มีโอกาสขึ้นนำก่อนมาแล้วสวีเดนไม่มีใครประกบเลยคนนี้เอาหลุดโอ้โหเกือบโดนอะไรวะเนี่ยอังกฤษก็เอาบ้างนะครับได้สวนไปแทงได้โอเค โอเค Holloway มาแล้ว Holloway ซัดซ้ายติดเซฟไปยังได้อยู่ปั่นอีกทีนึงชนเสายังไม่ได้อะไรวะเนี่ยในนาทีที่ 40 อังกฤษก็มีโอกาสอีกครั้งวันนี้ออกบอลมาตรงกลางมีจูดเบลลิงแฮมยิงติดเซฟไปโอ้โหมาในครึ่งหลังนาทีที่ 52 Holloway ได้ยิงประตูเข้าไปแล้วนะครับแต่เป็นลูกล้ำหน้าแต่ Holloway ก็มาได้โอกาสอีกครั้งในนาทีที่ 85 แทงสวย Holloway ยิงโอเค 1-0 จาก Jamie Holloway จบแล้วมั้งเนี่ยเกมนี้จะหมดเวลาอยู่แล้วนะครับนี่นะครับแทงมาหลุดเลยแล้วก็ซัดด้วยซ้ายเข้าไปลูกแบบนี้ไม่เหลืออยู่แล้วนะสำหรับ Holloway ขึ้นนำมาแล้วนะครับอังกฤษ1-0 สุดท้ายก็หมดเวลาไปจบไปด้วยสกอร์นี้อังกฤษได้เข้ารอบต่อไปเข้ามาสู่รอบ quarter final เจอกับทางโครเอเชียอีกแล้วนะครับโอ้เจอบ่อยดีจังเลยโครเอเชียเนี่ยไปลุยกันเลยดีกว่าเพิ่งเจอในบอลยูโรไปเองนะครับมาเจอในบอลโลกกันต่อรอบ quarter final เหมือนกันเลยนี่หว่าโอเคไปลุยกันเลยเริ่มเกมมาจังหวะแรกในการทำประตูมาในนาทีที่ 10 เลยนะครับเฮ้ยโอ้โหเกือบโดนก่อนเลยโอเคยังจนเสายังไม่โดนและก็ยังเป็นโครเอเชียเช่นเดิมนะครับได้โอกาสเข้ามาแล้วซัดเลยเซฟแอบบอทโอเคยังไม่โดนนะเอาอีกแล้วนะครับโครเอเชียก็มาถึงเวลาที่อังกฤษได้มาเอาคืนบ้าง Holloway หลุด Holloway ไปได้ไปได้ไปต่อแล้วก็ซัดเรียบร้อย 1-0 นำก่อนเลยจาก Holloway ได้หลุดมานะครับซัดเข้าไปแล้วก็ครั้งเดียวอยู่เลยนะจาก Holloway นะครับพาอังกฤษขึ้นนำเป็น1-0มาในครึ่งหลังอังกฤษได้โอกาสยิงก่อนตักไปให้จูดเบลลิงแฮมถึงแล้วยิงติดเซฟโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ถ้าแพ้ก็นะในนาทีที่ 85 Holloway ได้ไปยิงจ่อๆแทงให้ Jamie Holloway อีกสักลูกดีไหมติดเซฟยังไม่ได้เพิ่มซึ่งก็ทำไม่ได้นะสุดท้ายก็หมดเวลาไปนะครับจบไปที่1-0ได้เข้าสู่รอบ semi-final ซึ่งเกมนี้เราได้มาเจอกับทางเนเธอร์แลนด์เจอกันอีกแล้วนะรอบแบ่งกลุ่มก็เจอกันไปแล้วนะครับรอบแบ่งกลุ่มถึงจะเสมอแต่รอบนี้ต้องเอาชนะมาให้ได้นะครับไปลุยกันเลยซึ่งโอกาสครั้งแรกในเกมนี้มาในนาทีที่ 9 เลยนะขึ้นเกมรุกมาไม่มีใครประกบอีกแล้วได้ส่องไกลนั่นน่ะโอ้โห ทำไมคุณไม่ประกบกันเลยครับลูกพี่ไปไหนกันหมดโอ้โดนส่องง่ายๆเลยลูกนี้มันง่ายเกินไปนะเนี่ยและอังกฤษก็ดันไปโดนขึ้นนำก่อนนะครับซึ่งครึ่งแรกก็จบไปแบบนี้เลยนะทำอะไรกันไม่ได้อังกฤษโดนนำไปก่อน1-0ลำบากเหมือนกันนะเนี่ยโดนนำก่อนครึ่งแรกแต่มันยังไม่จบนะครับมาในครึ่งหลังนาทีที่ 62 อังกฤษได้ทำเกมสวนขึ้นมาพอกลางได้ไหมเนี่ย ไม่ได้วะยาก ใจจูดเบลลิงแฮมสวยตีเสมอ 1-1 โอเคกลับมาได้อังกฤษและก็ตีเสมอจนได้นะครับจบ 90 นาทีเสมอกันไป1-1เสมอกันอีกแล้วรอบแบ่งกลุ่มก็เสมอกันนะแต่รอบนี้มาถึงช่วงต่อเวลานะครับซึ่ง Holloway ก็ได้โอกาสหลุดเดี่ยวมานะครับสวยเอ้าไม่ล้ำนะไม่ล้ำจานก็ซัดไปดี 2-1 ไปจาก Jamie Holloway โอเคเลยโหต่อเวลาพิเศษแล้วนำตอนนี้ก็รับยาวๆเลยนะครับเหลืออีกประมาณ 15-16 นาทีนะรับยาวๆเพื่อจะได้เข้าสู่รอบชิงสักทีนะครับและก็ขึ้นนำจนได้ต้องรักษาสกอร์นี้ไว้เพื่อให้ได้ชัยชนะซึ่งอังกฤษก็ทำได้นะครับจบไปที่2-1 ได้เข้าสู่รอบชิงบอลโลกครั้งแรกของ Holloway เลยนะเข้าสู่รอบชิงเนี่ยซึ่งทีมที่เราได้มาเจอในรอบชิงนะครับก็ไม่ได้เป็นทีมอื่นทีมไหนไกลเลยนะฝรั่งเศสอีกแล้วเป็นอะไรกับฝรั่งเศสเนี่ยรอบชิงยูโรก็เพิ่งแพ้มาเองนะแพ้มาตลอดเลยนะครับแต่รอบนี้ผมจะพยายามเอาชนะมาให้ได้แล้วกันนะขอเถอะนะครับครั้งสุดท้ายของ Holloway แล้วบอลโลกอยากจะคว้าให้ได้สักถ้วยกับทีมชาตินะซึ่งแล้วของเราในเกมนัดชิงก็ตามนี้เลยนะครับนักเตะที่พอรู้จักก็ยังมีอยู่นะก็จะมีเพื่อนร่วมสโมสรนะครับกับมาดริดของเรานั่นเองนะจูดเบลลิงแฮมก็จะมีวอร์ตันฮอลบาเนลลี่นะครับและนี่แหละนะครับจะเป็นชุดแชมป์โลกในปี 2038 ของเราไปลุยกันเลยเริ่มเกมมาโอกาสจะเป็นของอังกฤษเลยนะครับจูด แทงมาให้ Jamie Holloway ลองซัดด้วยซ้าย 1-0 โอเคนำก่อนนี้เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนำฝรั่งเศสก่อนนัดชิงบอลโลกอ่ะต้องเอาให้เน้นๆนะครับได้โอกาสก็ซัดเลยนะ Jamie Holloway อังกฤษก็ได้ขึ้นนำก่อนเป็น1-0 มาในนาทีที่ 22 ฝรั่งเศสก็เอาบ้างมาแล้วฝรั่งเศสได้ซัดไกลไหมเนี่ยเอาอีกแล้วว่ะเหมือนเกมกับเนเธอร์แลนด์เลยไม่มีใครเข้าสักคนเลยนะครับปล่อยเขาส่องไกลเฉยเลยก็ดันมาโดนตีเสมอเลยนะครับอังกฤษเป็น1-1 ผ่านมาไม่กี่นาทีเองนะในนาทีที่ 30 Holloway ก็ลองส่องไกลบ้างลองยิงไกลบ้างดูดิโอเคติดเซฟไม่กี่นาทีต่อมา Holloway ก็ได้โอกาสอีกครั้งแทงอ้าวหลุด Holloway โอเค 2-1 มาดิหลังกลับมานำได้นะครับจาก Jamie Holloway ตัดไปได้หลุดมาลูกนี้จอไม่เหลืออยู่แล้วมาเนลี่จ่ายต่อมาแล้วแทงหลุดเลยนะเรียบร้อยไปโดน Holloway สั่งหารเป็น 2-1 จัดไป 2 แล้วนะ Holloway ในเกมนี้ก่อนจะหมดเวลาฝรั่งเศสก็ได้โอกาสตีเสมอเฮ้ยโยนเข้ามาเอ้า โอ้โหก่อนจะหมดเวลาแล้วแท้ๆมาโดนตีเสมอ 2-2 สุดท้ายก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์2-2นะครับเสมอกันไปมาในครึ่งหลังไม่กี่นาทีฝรั่งเศสก็พยายามจะขึ้นนำเปีย เอ้าโอ้อะไรอ่ะแอปปอดเซฟอะไรของเองวะเนี่ยอะไรอ่ะขอดูอีกทีสิโขกแล้ว เอ้าแต่อังกฤษก็พยายามจะแซงให้ได้เช่นกันเอ้ย อู้ คมคมไปวาเนรี่ซัดไกลไม่คิดว่าจะเข้าแต่ก็เข้าเป็น3-2โอ้สวยจัดลูกนี้โอ้โหประตูสุดสวยเลยนะครับของวาเนรี่ซัดให้อังกฤษขึ้นนำเป็น3-2แต่ฝรั่งเศสก็ไม่ยอมแพ้นะครับมาอีกแล้วยิงไกลไหมเอาได้ติดเซฟโอ้โห โดนตีเสมออีกแล้วอะอะไรวะเนี่ยตีเสมอได้ตลอดเลยฝรั่งเศสแอบบอทเซฟไปแล้วนะ1จังหวะแต่ก็ไปเข้าทางเขานะครับตีเสมอมาเป็น3-3อังกฤษก็ไม่ยอมเช่นกันนะ Holloway จัดไปจัดไปแต่ ผมก็กลัวโดนตีเสมออีกแล้วอ่ะที่ผมไม่ดีใจมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสักแป๊บเผลอๆก็ตีเสมออีกแล้วนะฝรั่งเศสทำเป็นเล่นไปแต่ลูกนี้ได้หลุดมา Holloway จัดแฮตทริกไปแล้วนะครับก็เอามาจนได้นะครับขึ้นนำอีกครั้งนะอังกฤษและอังกฤษก็ได้จังหวะสวนขึ้นมาทำประตูทิ้งห่างพอจุดใจ สวยจุดอ้าวหลุดหลุด ยิงโอ้เซฟยิงวันเนรี่โอเค 5-3 อย่างนี้ยากแล้วจะตีเสมอตอนนี้เกมรับต้องแน่นๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมลงไปช่วยในเกมรับไปเป็นกองหลังเพิ่มอีกสักคนแล้วกันทำจนได้นะครับขึ้นนำเป็น5-3แล้วอังกฤษก็ยังไม่หยุดแค่นี้นะครับพยายามเอาอีกลองเปิดอยู่วานเนรี่โคโอเค 6-3 เรียบร้อยผมว่าจบแล้วแค่นี้ Holloway เปิดมาให้วานเนรี่โขกเข้าไปเรียบร้อยน่าจะแชมป์โลกแล้วป่ะโอ้โหความฝันเป็นจริงนี่ครับขึ้นมาทางซ้ายเลยนะแล้วโยนเข้ามาวานเนลี่ได้โขกมันจะติดเซฟแต่ว่าเซฟไม่อยู่นะครับไม่ได้มันจ่อเกินไปนะขึ้นนำมาเป็น 6-3 แล้วนะตอนนี้ Holloway ก็พยายามจะเอาเพิ่มอีกนะครับไปแถมไปอีกลูกนึงโอเคนิ่มๆนิ่มๆ 7-3 ยับมากเลยฝรั่งเศสคือเหมือนกองหลังเขาแบบรั่วไปเลยนะหลังจากโดนยิงไปเยอะๆนะครับหลุดมาก็ไม่เหลือนะครับสำหรับ Jamie Holloway 7-3 ไปแล้วนะก็จบไปด้วยสกอร์นี้เลยนะครับโหยับมากเลยฝรั่งเศสเหมือนเขาพยายามจะบุกซึ่งก็โดนเราสวนมาก็กองหลังก็อาจจะว่างหน่อยนะครับเพราะว่าเขาพยายามจะบุกนะสุดท้ายจบไปด้วยสกอร์7-3เลยอังกฤษคว้าแชมป์โลกมาได้ครั้งแรกของ Holloway ว่ะได้ถ้วยครั้งแรกกับอังกฤษแถมเป็นบอลโลกด้วยนะครับโอ้ถึงเราจะแพ้ฝรั่งเศสมาในบอลยูโรถึง2ครั้งก็ได้แก้แค้นสักทีนะฝรั่งเศสเนี่ยแพ้อยู่นั่นแหละนะครับซึ่งรอบนี้ก็เอาชนะมาได้คว้าแชมป์โลกไป Jamie Holloway ก่อนจะแขวนสตั๊ดไปซึ่งถ้วยมันก็อาจจะดูแปลกๆหน่อยนะครับเพราะว่าเหมือนทาง FC25 เขาจะไม่มีลิขสิทธิ์บอลโลกนะคว้าแชมป์ไปได้นะครับอังกฤษบอลโลกปี 2038 แล้วก็นี่นะครับพอ Holloway แขวนสตั๊ดไปก็ได้มีทีมมาสนใจเราไปคุมทีมนะยังไม่เคยไปคุมสักทีมเลยมาสนใจกันแล้วนะครับโดยหลักๆผมจะสนใจในลีกอังกฤษอยู่แล้วนะครับซึ่งทีมในอังกฤษที่มาสนใจเรานะครับจะมีเป็นโคเวนทรีมีซันเดอร์แลนด์ด้วยนะครับน้องใหม่เพิ่งเลื่อนชั้นไปในพรีเมียร์ลีกนอตติงแฮมฟอเรสต์มีเลสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับอิปสวิชทาวน์ก็มาลิเวอร์พูลก็มาไม่ไปอยู่แล้วคือเราเล่นให้กับแมนยูอ่ะไปเป็นโค้ชลิเวอร์พูลมันก็แปลกๆหน่อยปะแล้วก็มีแมนยูนะครับสนใจเราด้วยให้ไปคุมตอนเป็นนักเตะก็เล่นดีแหละนะแต่ทีมก็ผลงานไม่ได้ดีอะไรนะครับไปเป็นโค้ชจะช่วยได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวมีคริสตัลพาเลซนะครับซึ่งนี่แหละนะครับจะเป็นทั้งหมดในอังกฤษที่มาสนใจเราไปเป็นโค้ชนะซึ่งผมจะไปคุมใน FC26 นะครับมันก็จะเป็นการย้อนเวลากลับไปนะครับซึ่งโคเวนที่เขาไม่ได้ขึ้นพรีเมียร์ลีกมานะแต่ว่าผมมาแขวนสตั๊ดใน FC25 นี่คือโคเวนที่เขาเหมือนจะอยู่ในพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับแต่ว่าถ้า FC26 เราไปคุมโคเวนทรีเราก็จะได้ไปเล่นในลีกแชมเปี้ยนชิพนะซันเดอร์แลนด์ก็น่าสนใจนะนอตติงแฮมฟอเรสต์น่าสนใจนะครับเลสเตอร์ซิตี้ เราก็ต้องลงไปเล่นแชมเปี้ยนชิพเหมือนกันนะครับอิปสวิชทาวน์ก็เช่นกัน ส่วนลิเวอร์พูลผมไม่คุมอยู่แล้วอ่ะ ขอตัดทิ้งไปเลยแล้วกันนะแมนยูก็ขอตัดทิ้งเช่นกันนะครับ ผมขอไปหาประสบการณ์ก่อนนะ เดี๋ยวไว้ว่ากันทีหลังนะครับแมนยูคริสตัลพาเลซก็น่าสนใจ ตอนนี้ก็เหลือเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ ก็จะมีทีมตามนี้เลยนะครับ ที่ผมสนใจจะไปคุม มีทั้งแชมเปี้ยนชิพหรืออยากให้คุมพรีเมียร์ลีกเลยก็ได้นะ ก็มีตามนี้เลยนะครับ สามารถบอกกันมาได้ เดี๋ยวผมไปเปิดโพลไว้ดีกว่าเผื่อมีคนมาโหวตแล้วกันนะครับ ในโพสต์ของชุมชนนะ อยากให้คุมทีมไหนก็ไปโหวตกันได้นะครับ ไม่งั้นก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปก็ได้ ก็จบกันไปเท่านี้แล้วนะครับ Jamie Holloway ในการค้าแข้ง เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยใน manager mode นะ Holloway จะได้ไปคุมทีมไหนกัน อยู่ที่พวกคุณแล้วนะครับ โหวตกันได้นะครับ อยากให้ไปคุมทีมไหน งั้นสำหรับ FC25 Jamie Holloway ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ